สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่าตราอัญเชิญสกินสุดปังในราคา 69 คูปอง โปรโมชั่นพิเศษสมมติคุณซื้อ 2 แพ็คเนี่ย ลดเลยเหลือแค่ 2 แพ็ค 99 คูปองจาก 138 คูปองนะครับ ใครสนใจ ก็ซื้อเลยฮะ ผมไม่ได้โดน GM จ้างมานะครับ คือสรุปสั้นๆนะกิจกรรมเนี่ยเป็นกิจกรรมซื้อสกินนะครับ ซื้อเป็นตราอัญเชิญสกินนะในราคา 1 อันในราคา 69 คูปองเดี๋ยวละ 2 อันนะครับก็จะลดเหลือราคา 99 คูปอง เปิดแล้วจะสามารถเลือกรับ 1 สกินที่คุณอยากได้เอาไปเลยนั่นเองนะครับ ก็ถ้าที่เห็นเนี่ยจะมีสกินจาก Valor Pass นะครับ2สกินได้แก่สกินของสกัดกับสกินของ RO ROE นั่นเองนะครับ แล้วก็นอกนั้นเนี่ยจะเป็นโซ่สกินTrue แล้วก็สกินของ ใครอย่าลืมเลยแล้วเสียระบบของซิปนะครับแล้วของเซเนียลนะครับแล้วของยิปเน็ตนะครับซึ่งสกินพวกนี้เป็นสกินที่ไม่มีเอฟเฟกต์สกินทั้งนั้นเลยนะครับเป็นสกินที่เปลี่ยนแค่ชุดพวกโมเดลนั่นเองนะครับสมมติเมื่อกี้ใครรับไม่ได้ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ตั้งใจจริงๆพอดีว่ามันมาช็อตพอดีนะครับใครจะด่าผมขออนุญาตนะครับกราบหนึ่งทีแล้วกันนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกล่องนี้นะครับผมก็ สำหรับใครที่อยากจะซื้อนะครับให้ไปที่ร้านค้านะครับแล้วไปที่ไอเทมครับแล้วก็เลื่อนลงมาเลยครับก็จะมีบอกนะครับว่าเราสามารถซื้อได้บ้างนะครับโดย แพ็คเนี่ยมันก็จำกัดนะแพ็คนี้ซื้อได้2อันแพ็คนี้ซื้อได้อีก2อันนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็ไอ้พวกตราอัญเชิญเนี่ยมันจะ combo คอมจอยกับพวกกล่องสกินเนาะที่คุณโจเซฟหรือว่าคุณบอลวัชรวิทย์เคยบอกไว้นะครับว่าสมมติเรามีกล่องสกินเนี่ยพอซื้อเนี่ยราคาแค่ถูกมากเลยนะ99คูปองนะทุกคนถ้าเทียบอะราคาเท่ากับไอเชี่ยนี่เลย นะครับ พอซื้อไปกล่องเนี่ยคุณซื้อไปเสร็จปุ๊บนะครับคุณก็ดองไว้เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็ดูว่าต้องใช้สกินไหนบ้างนะครับถึงอันนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเผื่อหน้าครั้งหน้านะครับมีพวก ตาเชิญสกินสุดปังมาอะไรพวกนี้นะครับคุณก็ซื้อแล้วก็เลือกสกินที่ มันมีในเนี้ยทุกคน เนี่ยในเนี้ยคุณก็เลือกไปแล้วคุณก็ซื้อไปเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เนี่ยซื้อแพ็คนี้ก็ได้นะครับคุ้มๆ99 คูปองอะไรเงี้ยคุณก็ซื้อแล้วเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้นะฮะแล้วคุณค่อยๆที่จะนะครับเปิดในตอนที่คุณมี skin ที่มี effect skin เก็บแล้วนะครับเรียกว่าเป็นการลงทุนระยะยาวนะคือคุณไม่จำเป็นต้องแบบว่าซื้อปั๊บเปิดภายใน 1 วันหรือ 2 วันหรือ 3 วันหรือ 1 อาทิตย์นะครับให้คุณดองยาวๆไปเลยสัก 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน หรือเป็นปีไปเลยก็ได้นะครับเรียกว่าเป็นการลงทุนที่ผมคิดว่าคุ้มค่านะซื้อไป 100 คูปองแล้วคุณก็เก็บไว้เฉยๆนะครับประมาณนี้เลยนะครับซึ่งแน่นอนครับคุณเชื่อหรือว่า GM อ่ะเขาจะไม่แจก skin เว้ยซึ่ง skin ส่วนใหญ่เนี่ยในนี้ก็จะมีพวกแจกฟรีบ้างหรือว่าใช้พวกของแลกบ้างอะไรพวกนี้นะครับมันมาแจกให้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะวางแผนระยะยาวนะทางนี้เรื่องนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะเองนะครับเพราะว่าไอ้กล่องเนี่ยมันถูกมากนะครับ99 คูปองเองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับ ตราอัญเชิญ skin นี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็น คุ้มอยู่นะตราอัญเชิญนะครับตราอัญเชิญ skin สุดปังปรังปังปังปรังปังปังแต่มันกดบอกว่าคูณ5นะแปลว่ามี skin 5ตัวให้เลือกวะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยคิมเซนเซลุกขึ้นมาทำไมไม่รู้เมื่อกี้ผมหันไปดูกับคิมเซนเซ โอเคประมาณนี้เลยนะครับใครอยากซื้อก็สามารถที่ไปจัดกันได้นะตอนนี้เนี่ยขออนุญาตเล่นโหมด 1-1 รอแล้วกันนะครับไป let's go และโหมด 1-1 นะครับที่เราเจอกันบ่อยๆนะครับก็น่าจะเป็นวอลไฮนะแต่วันนี้ผมเล่นวอลไฮแล้วกันนะมาวัดดวงกันว่า จะเจอตัวไหนนะครับอยากเจอวอลไฮนะฟอร์เรนไหมทุกคนคิดว่าฟอร์เรนดีปะ ไอ้แค่อาซึนะแบบนี้แม่งฟอร์เรน มาทุกคน take เดียวรู้เรื่องผมฟุกชนะมาหลายรอบแล้วผมได้เวลาโชว์ไก่ทุกคนดูเว้ย ผมต้องแพ้เกมนี้ ผมต้องแพ้ผมแพ้ผมก็จะลง โอเคปะผมสัญญาทุกคนเลยผมแพ้ผมก็จะลง เอางี้ดีกว่า เชี่ยเอ้ยไอ้ที่นี่มันศัตรูทางธรรมชาติของกู ใช่ไหมลิศ มันคือศัตรูทางธรรมชาติมันคือนักล่าฟลอเรนติโนของแท้ทุกคน ชาติเปรต และตัวนี้นะครับเขามี True Damage ด้วยนะครับสามารถที่จะทะลุทะลวงไส้ติ่งของเราให้ไม่เหลือซากนะครับ Oh my god Oh my god เอาไป เอาไป เราจะทำ cooldown ให้มันครบ 40% นะครับ โอเคได้มาแล้วหนึ่งอัน เฮ้ยทำทำไมเนี่ยต่อเลือดเราทำไมนาย โอ้นายใจร้ายเกิน โอ้ยจังไรจัด กดฮิวดิ อี มาโดนไม่โดน เป็นไรโทษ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  เขาไม่ได้ตั้งใจไงคนมันโลกอ่ะนาย คนมันโลกนายจะให้ทำไงวะ
คนมันโลกอ่ะแล้วเราไม่เวล4ด้วยนะเวล4เฉยงงเฉยอ่ะ ทำไมนะอย่ามากดดันดิอย่ามาแอบดูได้ไหมอ่ะถอยไปดิ ออกตัดเลือดก่อน <laughs> ชิ้นแรกคือออกตัดเลือดนะครับเดี๋ยวเขาลำไม่พักอะไรเงี้ยเจ็บหายเลยนะทุกคน อยากลอง damage ไปละทุกคนอยากลอง damage ไปละ เฮียละ ulti ออกดิ <laughs> เฮีย ulti ไปแล้วอ่ะ อย่าทำอย่างนี้กับฉันเลยฉันขอโทษ เจ้าแม่ เจ้าแม่ผมเถอะขอร้องเจ้าแม่ครับ เจ้าแม่ครับเจ้าแม่ ไอ้ควยเดี๋ยวมึงโดนกูจะจดชื่อมึงไว้ กดดันกูถึงหน้าป้อมได้ ทำกับผู้บ่าวขาล้อจังสีได้จังได เฮ้ยตีธรรมดาก็เจ็บ เฮ้ย สยองกึ่ม มันไหลไปแล้วเกินไปพะหนุ่มเฮีย item ไม่มีเลยเงินแม่งห่างเป็นพันเลยอะน่าจะไม่ตายเลยสักตัวทุกคนดูดี หยองกึ่มจัดน่ะโอ้โหจังไรเกิน เอาเปล่า นี่ อย่าเด้อมึงอย่าเด้อมาแม่มึงมาแม่ มาแม่ผม ulti ไปแล้วนะทุกคนถ้าผมไม่มี ulti ผมจะไม่เข้านะอลิสมาให้กำลังใจผมอยู่ข้างล่างทุกคน มันออกเกาะมาแล้วนะครับแต่คุณรู้นะครับว่าเกราะก็ไม่สามารถช่วยให้คุณรอดจากผมได้หรอก <laughs> มีแต่สิ่งเดียวเท่านั้นที่คุณจะรอดจากผมได้คือผมจะแพ้คุณยังไงล่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเหี้ยอย่าเพิ่งตายอดทนไว้อดทนไว้คาบุโตะคุงนายต้องยังไม่ตายนายฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วนายก็สู้กับมันซะเฮ้ เฮ้ คาบุโตะคุงอดทนไว้ คาบุโตะคุงคาบุโตะ คาบุโตะคุงคาบุโตะคุงอดทนไว้สิ เฮ้ คาบุโตะคุง คาบุโตะ คาบุโตะเดสเกดา คาบุโตะคุงเนี่ยอดทนไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งรีบพ่ายแพ้เดี๋ยวมึงตีกูครึ่งหลอดขอคืนครึ่งหลอดได้ไหมตีเร็วๆหน่อยสิมันมาแล้วเนี่ยเร็วๆถอยก่อนโอ้ยเยสโอ้ยไม่ทอดกิตเบเตอร์ ต้องรับแล้วครับทุกคน เงินมัน 3,000 นะเอาอะไรไปสู้กับมันละไอ้ขี้แม่ง จะลำผมในป้อมเหรอฮะอันติผมมานะคุณรอเรียว คุณจะทำอย่างนี้จริงๆเหรอครับ ฮะ คุณจะทำอย่างนี้จริงๆเหรอ ฮะ อย่าแดนมาเลยอย่าแดนมาเลยอุสะบัดเมาไม่โดนนะโอ้ โอ้ my god เซ่ว สะบัดเมาไม่โดนไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมจะแก้แค้นคุณผมจะชอบกับคุณ ไอ้เวรนี่มันลำไม่พักเลยว่ะ คนเลวไอ้คนชั่ว ออกของซับด้วยโกเกินพนุ่มโกงจัดอ่ะโกงไปไหนเนี่ยโหย ไม่ได้โกง ไม่ได้โกงครับทุกคน เรากระจอกเองอะนี่แม่ง เขาเคลียร์ก่อนด้วยไง โหย ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย มึงกล้ากับกูมากนักใช่ไหมฮึอีแม่มณี กล้ากับกูมากนะอีดอก จะมาลำกับตัวแม่เหรอคะ ฮะ ดูถูกฉันมากเกินไป เข้าใจไหม อีราชเกยโดนกูซะให้มันรู้ว่าใครคือเจ้าแม่ของจริง ให้มันงงไปเลยว่าทำไมมึงถึงตายเพราะว่ากูรำตึงไงกูรำตึงเกินไปเข้าใจไหมอีแม่มณี โดนกู เอา damage ไปเลยไม่ต้องกลัว มึงชื่อจะเหิมมากูเหิมเกิม มากเกินไปแล้ว แม่มณี ผมตีป้อมนะครับ มึงเอาดิแม่มณี ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครคือเทพเจ้าแห่งการรำ ผมรำยันบ่อ ผมรำในบ้านของคุณจัดการมันคลิปหน่อย โถ่เอ้ย แค่นี้นายนะก็ไม่มีสัญญาที่จะทำละนี่ไง กิ้งไปเลย ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ชนะเจ้าแม่รอเรียกแห่งสายรำไปแล้ว และผมก็จะไม่ตัดด้วยนะครับเพราะว่าการกระทำของผมนั้นส่อถึงกิริยามารยาทที่ไม่ดี ผมต้องโดนคนด่าแน่นอนฉะนั้นต้องขออภัย คนที่ ผ่านไปผ่านมาทุกท่านนะฮะและคนที่ผมรำไปเมื่อกี้นี้เป็นถึง Supreme Conqueror นะครับที่มีประวัติอย่างยาวนานนะครับและมีการพ่ายแพ้สูงถึง240 เกม อนาถาไทล่ะนะครับขอโทษที่รำตึงด้วยนะพอดีว่าพี่ตัวแม่แห่งการรำที่ชนะพี่ก็ต้องไปฝึกรำเตงมาก่อนนะน้องสำหรับใครดูจบนะพี่มาหน่อยว่า 3-0 นะครับเหมือนกับแมนยูตอนนี้แมนยูตอนนี้เท่าไหร่เมื่อคืน 3-1 ลิเวอร์พูล 3-0แมนซิตี้ 5-0 เฮ้ย 5-0 หรือ 5-1 วะประมาณนี้เลยนะครับก็ใครดูจบพิมพ์มาหน่อยว่า 3-0 แล้วกันเนาะสำหรับที่เขาถามไปรอจริงแล้วไว้ให้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมถ้าวันนี้พูดจะอะไรทำร้ายจิตใจใครต้องขออภัยด้วยนะครับประมาณนี้มันเป็น inner ในเกมนะขอโทษด้วยนะครับประมาณนี้เลยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันนะผมเจอกันนะผมบ๊ายบาย